ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพาเข้าวัด ประชารัฐ ร่วมใจใฝ่รักษาศีลห้า วัดเขาถ้ำแรด นำข้าวสารอาหารแห้งก้นบาตรพระ ส่งช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง นายอำนวยเกษตรสินนุกุล นายอำเภอท่าตะเกียบ พร้อมด้วยปลัดอำเภอ เจ้าหน้าที่ปกครอง เจ้าหน้าที่ อาสาอำเภอท่าตะเกียบ ทั้ง สิบ ส่วนราชการอำเภอ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วย สมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดฉะเชิงเทราให้การต้อนรับ นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราและนางพัฒานันท์ยังตรง ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมคณะส่วนราชการจังหวัด ร่วมทำบุญตักบาตรในโครงการผู้ว่าพาเข้าวัด ประชารัฐร่วมใจใฝ่รักษาศีลห้าจังหวัดฉะเชิงเทราประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดเขาถ้ำแรด บรรยากาศที่บริเวณวัดเขาถ้ำแรด อากาศดีร่มรื่น มีลิงออกมารอกินของที่ชาวบ้านนำมาฝาก ขนม นม มีข้าราชการทุกภาคส่วน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พร้อมชาวบ้าน นำข้าวสารอาหารแห้ง มาวางบนโต๊ะที่มีการจัดเตรียมไว้ให้รอบพระอุโบสถของวัด ที่มีความงามของวิจิตรศิลปะ ของการออกแบบมีพญานาค หลายตน หลากสีโอบล้อมโบสถ์เสมือนเป็นการคุ้มครอง ท่านนายอำเภอท่าตะเกียบ นายอำนวยเกษตรสินนุกุล ได้นำท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา นายชลธียังตรง พร้อมคณะ ขึ้นพบท่านเจ้าอาวาสวัดเขาถ้ำแรดด้านในพระอุโบสถ มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น พูดคุยในกิจกรรมโครงการวันนี้ ก่อนจะถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ต่อมาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา นายชลธียังตรง พร้อมนางพัฒานันท์ยังตรง ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดฉะเชิงเทราได้นำตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง โดยคณะพระสงฆ์ได้เดินบิณฑบาตรอบพระอุโบสถที่เนืองแน่น ท่านผู้ว่าราชการได้บอกว่ากิจกรรมวันนี้ทางจังหวัดฉะเชิงเทราจัดขึ้นเป็นประจำต่อเนื่อง นอกจากเป็นการนำทุกภาคส่วนประชาชนร่วมโครงการผู้ว่าพาเข้าวัด ประชารัฐร่วมใจใฝ่รักษาศีลห้าจังหวัดฉะเชิงเทราประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังเป็นการนำข้าวสารอาหารแห้งที่ทุกท่านตักบาตรไปรวบรวมจัดส่งมอบให้กลุ่มเปราะบาง ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ยากไร้ ผู้พิการอีกด้วยค่ะ News ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน สลาวุธบุญสร้าง ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน